นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องเทรดเดอร์ที่เก่งและเทรดเดอร์ที่มีปัญญานั้นแตกต่างกันข้อความทวิตจาก Mark Minervini ได้เขียนข้อความไว้ว่าเทรดเดอร์ที่เก่งมักจะรู้อะไรควรจะเทรดส่วนเทรดเดอร์ที่มีปัญญาจะรู้ว่าเมื่อไหร่ที่ควรเข้าไปเทรดผมชอบประโยคนี้มากเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเข้าไปเทรดย่อมสำคัญมากกว่าที่อะไรควรเทรดเสมอจริงๆแล้วคนที่เก่งกับคนที่มีปัญญาเนี่ยจะมีความใกล้เคียงกันแต่แน่นอนเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามองผลระยะยาวสักนิดหนึ่งเราจะรู้ว่าคนที่เก่งก็มักจะมีความพ่ายแพ้ต่อตัวเองพ่ายแพ้ต่อความคิดและก็ระบบในสิ่งที่ตัวเองสร้างขึ้นมาบางคนมีอีโก้ค้ำคออยู่เขาไม่สามารถที่จะก้าวข้ามผ่านขีดจำกัดของตัวเองไปได้เลยเพราะเขาไม่เคยค้นพบพลังที่สำคัญยิ่งนั่นก็คือความอ่อนน้อมถ่อมตนการที่เราจะเป็นคนที่มีปัญญาได้นั้นเราก็จำเป็นจะต้องศึกษาหาความรู้พร่ำเรียนพร่ำสอนล้มลุกแล้วก็เรียนรู้ต่อไป นี่แหละจึงเป็นคนที่มีปัญญาสืบไป แน่นอนถ้าเกิดสมมุติว่าเอาคนเก่งคนมีปัญญาเข้ามาในสายอาชีพสายอาชีพหนึ่งซึ่งตอนนี้ก็เป็นเทรดเดอร์ที่ผมพยายามยกตัวอย่างให้ชัดเจนที่สุดและการที่เราจะเป็นเทรดเดอร์ที่มีปัญญาได้นั้นคุณจำเป็นจะต้องศิโรราบกับความเป็นจริงดูกราฟเป็นหลักดูแนวโน้มเป็นหลักและก็รู้จักตัวเองให้มากคอยว่าเราเหมาะสมกับระบบหรือว่าการรับมือกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยได้ในรูปแบบใดได้บ้างอย่าพยายามดึงดันทู่ซีสิ่งหนึ่งที่ผมเน้นย้ำกับทุกคนเสมอไม่ว่าจะเป็นต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มันเข้ามาหาเราเราจงเรียนรู้ว่ามันเป็นสิ่งนั้นและมันก็เป็นเช่นนั้นเองผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าความเก่งและความมีปัญญาอาจจะดูต่างกันเพียงแค่อักษรแต่ในความเป็นจริงแล้วผลลัพธ์ย่อมแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเมื่อตอนที่คุณยังเป็นเด็กคุณก็ยังไม่รู้หรอกว่าคุณต้องการเป็นอะไรในอนาคตผมก็เป็นคนหนึ่งที่ผมไม่เคยมีความฝันเป็นของตัวเองเมื่อเติบใหญ่มากยิ่งขึ้นเราทุกคนก็แสวงหาตัวเองมากยิ่งขึ้นนั่นหมายความบางคนก็เจอตัวเองบ้างบางคนก็ไม่เจอตัวเองบางคนเจอความหมายชีวิตบางคนเจอเป้าหมายชีวิตหรือบางคนอาจจะไม่เจออะไรด้วยซ้ำเราใช้ชีวิตกันแต่ละวันในแต่ละคืนโดยให้เราหารู้ไหมว่าเราต้องการอะไรจริงๆในชีวิตนี่แหละคือความเป็นจริงอย่างยิ่งที่ถ้าเกิดสมมุติเราโฟกัสไปที่จุดจุดหนึ่งเลยค้นพบว่าความแตกต่างของความเก่งกาจมีความสามารถต่างๆนานากับคนที่สามารถที่จะยืนหยัดต่อสู้รับมือทุกๆปัญหาได้นั้นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่สามารถเรียนรู้เรื่องราวเหล่านี้ได้เราก็จะไม่สามารถที่จะก้าวข้ามผ่านขีดจำกัดที่จะวิวัฒนาการได้อย่างสูงที่สุดนั่นก็คือเป็นคนที่สามารถเรียนรู้จักตัวเองได้อย่างถ่องแท้จนถึงขั้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะสามารถตอบได้ว่าเรานั้นคือใครและเรารู้ว่าสิ่งที่มันเป็นความเสี่ยงที่สุดในชีวิตของเราเป็นเช่นไร เทรดเดอร์ที่เก่งก็มักจะเน้นเลือกตลาดที่จะเข้าไปเทรดเสมอโดยส่วนใหญ่จะเอาตลาดที่เรามีประสบการณ์ที่แตกฉานมานานนับปี เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเป็นเทรดเดอร์ที่เก่งผมเชื่อว่าเทรดเดอร์ที่เก่งก็ยังดีกว่าเทรดเดอร์ที่ไม่เก่งและการที่คุณจะเป็นคนเก่งได้นั้นหน้าที่หลักของคุณก็คือฝึกฝนให้มากเข้าไว้เมื่อคุณฝึกฝนเยอะคุณเก็บสถิติมากมายสถิติเก่าของคุณก็จะถูกทำลายด้วยอนาคตและก็ด้วยความเข้าใจมากยิ่งขึ้นเมื่อสถิติเหล่านี้ได้ถูกฟูมฟักได้ถูกบ่มเพาะมาคุณก็จะมีการกล้าตัดสินใจมากยิ่งขึ้นและความมั่นใจก็จะตามมาสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เป็นผลต่อเนื่องจากการที่เราล้มลุกคลุกคลานมาเยอะมันก็เลยกลายว่าเราก็จะเป็นคนที่เก่งและเป็นเทรดเดอร์ที่เก่งขึ้นตามมาเช็คเช่นเดียวกันเทรดเดอร์ที่มีปัญญาก็มักจะเน้นเลือกสินค้าที่เรามั่นใจแล้วว่าเป็นเทรนด์ขาขึ้นเต็มตัวรวมไปถึงจังหวะนั้นสำคัญมากกว่าอะไรทั้งหมดทั้งสิ้นรวมกันไม่ว่าจะเป็นเทรนด์หรือจังหวะสิ่งต่างๆล้วนสำคัญทั้งหมดทั้งสิ้นจริงๆแล้วผมเชื่อว่ารอให้จุดจุดหนึ่งมัน trigger หรือจุดชนวนขึ้นมานี่จะเป็นความแตกต่างระหว่างนักเทรดตัวยงกับคนที่เขาไม่ได้เป็นนักเทรดจริงๆซึ่งผมก็พยายามฝึกเทรดมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งเป็นความรู้ใหม่สำหรับผมผมก็พยายามฝึกฝนมากยิ่งขึ้นแน่นอนแต่ผมก็ยังเชื่ออยู่เสมอว่าทุกครั้งที่เราจดสถิติทุกครั้งที่เราพยายามเรียนรู้ว่าเราผิดพลาดอะไรเราจะผิดพลาดได้น้อยลงวินัยทางการเทรดหรือว่าจำนวนที่เข้าไปเป็นแต้มต่อรวมไปถึงจิตวิทยาในการเทรดสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญจริงๆไม่ว่าคุณจะอยู่จุดไหนมันก็จะเป็นต้องใช้อยู่ตลอดเวลาอย่าเพิกเฉยเด็ดขาดอะไรที่มันทำให้คุณผิดพลาดได้เพราะสิ่งเหล่านี้แหละมันจะทำลายพอร์ตอนาคตของคุณถ้าเราไม่มั่นคงต่อการฝึกฝนไม่ว่าจะเป็นระบบหรือว่าจำนวนขนาดที่เข้าไปเก็งกำไร เราก็จะพลาดในสิ่งที่เรานั้นควรมองเห็นมันนั่นคือความล้มเหลวในแต่ละครั้งเกิดจากสิ่งใด เมื่อไหร่ก็ตามที่เราประเมินตัวเองสอบทานตัวเองสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องทำผมไม่เคยลืมที่จะบอกและแนะนำทุกคนว่าอย่าลืมเช็คตัวเองและอย่าลืมสอบทานตัวเองอยู่เสมอเราดูจำนวนเงินในบัญชีเราด้วยอะไรที่มันเสี่ยงมากเกินไปความผันผวนหรือเปล่าหรือว่าความเสี่ยงที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราเองความไม่รู้นี่แหละเสี่ยงที่สุดเพราะความไม่รู้คือจุดกำเนิดของทุกปัญหาที่มันจะถาโถมมาที่เราพยายามกรอบปัญหาให้แคบพยายามกำหนดว่าสิ่งใดที่เราไม่รู้บ้างแล้วมันพอจะเรียนรู้ได้บ้างไหมถ้าสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่สามารถเรียนรู้ได้เราแค่ปล่อยมันไป มันมีหลายครั้งที่ผมเทรดผิดพลาดไม่ใช่เพราะว่าอะไรเพราะผมใช้เงินจำนวนมากจนเกินไปจิตใจแต่ละคนนั้นรับมือกับการเทรดไม่เท่ากันผมเน้นย้ำแบบนี้เสมอว่าถ้าเกิดสมมติเราเทรดในจำนวนที่เราไม่สามารถรับไหวอย่างเช่นเรามีเงินหนึ่งล้านบาทเราเทรด เก้าแสน บาทเราเหลือเงินในบัญชี หนึ่งแสน โดยที่เราเป็นนักเทรดมือใหม่ผมเชื่อว่า เก้าแสน นั้นมันทำให้คุณมีความระส่ำระสายอย่างยิ่งคุณจะไม่มีความมั่นใจในการเทรดในแต่ละครั้งเลยเพียงเพราะว่าคุณกลัวจะขาดทุนนั่นเองยิ่งเรากลัวหรือโลภนั่นแหละจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เราไม่รู้ว่าการเทรดคืออะไร ทุกอย่างจะเป็นไปตามระบบในสิ่งที่เรากำหนดขึ้นมาถ้าเราไม่มีระบบนั่นแหละคือความที่ย่ำแย่อย่างยิ่งเพราะคุณจะเทรดตามอารมณ์ในตามสิ่งที่คุณคิดเอาไว้ว่ามันดีแล้วการทำตามอารมณ์นั้นผมเชื่อว่าอยู่ในบางบริบทเท่านั้นแต่เราไม่ควรทำตามอารมณ์ในทุกๆบริบทแน่นอนเราต้องดูกราฟให้เป็นแน่นอนทักษะที่เราจำเป็นต้องมีคือการสังเกตให้เป็นถ้าสังเกตไม่เป็นปุ๊บปัญหาจะเกิดขึ้นตามมาอย่างมากมายและอย่าลืมสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นคือจุดตัดขาดทุนที่มีแนวโน้มที่จำกัดจริงๆไม่ว่าจะเป็น สองเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่าพยายามลึกกว่านั้นเพราะยิ่งคุณปล่อยให้ขาดทุนมากเท่าไหร่คุณก็ยิ่งมีแนวโน้มที่กำไรน้อยลงเท่านั้นเพราะจำนวนกำไรต้องมากกว่าจำนวนขาดทุนในจำนวนครั้งที่มากกว่าไม่เช่นนั้นพอร์ตคุณจะพังในอนาคตอย่างแน่นอนสุดท้ายนี้การสอบทานตัวเองจะเป็นส่วนสำคัญที่สุดของทุกสายอาชีพการประเมินผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีในการเทรดจึงจำเป็นหากเราต้องการเป็นนักเทรดแล้วเราก็ต้องมีวินัยให้สูงมากยิ่งขึ้นถ้าหากคุณต้องการเป็นนักเทรดถ้าหากคุณต้องการเป็นนักลงทุนหรือคุณจะเป็นสายอาชีพใดสายอาชีพหนึ่งหน้าที่หลักของคุณก็คือมีวินัยให้สูงขึ้นอดทนประเมินตัวเองว่าเราทำในสิ่งที่เราได้หมุดหมายไว้ไหมว่าเป้าหมายนี้เป็นตัวเลขเป็นเปอร์เซ็นต์เป็นจุดที่เราสามารถชี้วัดได้นี่แหละจะเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งผมพยายามเน้นย้ำแบบนี้ไม่ใช่เพียงเพราะว่าให้เราทุกคนมีเป้าหมายสูงๆแต่ผมอยากจะแนะนำทุกคนว่าให้ทุกคนลองมีกรอบให้ชัดเจนไม่จำเป็นต้องเป็นจำนวนเปอร์เซ็นต์ที่สูงไม่จำเป็นต้องเป็นเป้าหมายที่โหไกลเกินเอื้อมเพียงแต่ว่าถ้าเกิดสมมติเราฝึกที่จะมีเป้าหมายอย่างน้อยที่สุดมันทำให้เราถีบตัวเองขึ้นไป การผลักตัวเองในช่วงแรกมันเป็นสิ่งที่ยากอย่างยิ่งแต่ถ้าเราทำจนชินมีความคุ้นเคยกับตัวเองมีการฝึกจิตฝึกใจอยู่ตลอดเวลาเราก็จะมีความโอนอ่อนต่อการที่เราจะโน้มเอียงไปในจุดที่เราพัฒนาตัวเองได้มากยิ่งขึ้นเพราะทั้งหมดทั้งมวลนี้มันก็ขึ้นอยู่กับเวลาอย่างเดียวเวลาจะเป็นจุดทริกเกอร์ที่สำคัญที่สุดที่ทำให้เราได้ตระหนักว่าตัวเองนี่ต้องการอะไรจริงๆถ้าเกิดสมมติคุณเพิกเฉยในการสอบทานตัวเองไม่ว่าคุณจะอยู่สายอาชีพใดก็ตามอาจจะหมายความว่าคุณไม่ควรที่จะทำอาชีพนั้นอีกต่อไปเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไม่มีไฟที่จะมา evaluate maximize ตัวเองสิ่งเหล่านี้มันก็จะกัดกินคุณมันก็ทำให้คุณไม่เข้าใจว่าคุณจะดีขึ้นกว่านี้ได้อย่างไรเมื่อไหร่ก็ตามที่มีเด็กรุ่นใหม่ขึ้นลูกใหม่เข้ามาคุณก็จะไม่สามารถยืนหยัดต่อสู้กับเขาเหล่านั้นได้เพราะคุณนั้นเป็นต้นไม้ที่ตายไปแล้วคุณนั้นเป็นไดโนเสาร์หลายล้านปีสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องเน้นย้ำตัวเองอยู่เรื่อยๆการเป็นนักเทรดผมเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่ยากกว่านั้นอย่างยิ่งเพราะมันคืออารมณ์ของตัวเองวันนี้คุณต้องการอะไรในชีวิตคุณต้องการเงินเดือนเท่าไหร่คุณต้องการตั้งเป้าหมายต่อปีเฉลี่ยกี่เปอร์เซ็นต์สิ่งเหล่านี้คุณจำเป็นจะต้องจดบันทึกหรืออย่างน้อยก็ทำไว้ในใจสักนิดหนึ่งก็ยังดีไม่เช่นนั้นเป้าหมายของการเทรดของคุณก็จะหลุดลอยแล้วก็เลื่อนลอยไม่มีแก่นสารที่สำคัญ อย่าลืมที่จะมุ่งมั่นและปรารถนาในสิ่งที่คุณตั้งใจเอาไว้อย่างตัวผมเองผมก็ไม่ได้มีการจดตัวเลขอะไรมากมายผมอาจจะไม่มีระบบที่ชัดเจนแต่สิ่งหนึ่งที่ผมกระทำไว้ในใจตลอดเวลานั่นก็คือหาตัวเองให้เจอว่าเราต้องการแบบไหน เราต้องการสิ่งสิ่งนี้ไปเพื่ออะไรเมื่อเราตอบคำถามเหล่านี้มากยิ่งขึ้นเราก็จะเรียนรู้ว่าทุกอย่างที่เราทำในวันนี้มันมีอิทธิพลต่ออนาคตแล้วมันก็จะมีผลทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้นหรือแย่ลงเพราะวันนี้มันขึ้นอยู่กับมือเราแล้วจงทำมันให้ดีที่สุดและอะไรที่มันเกิดขึ้นสิ่งนั้นย่อมดีตลอดผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด แฮชแท็ก เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ